หัวดงบ้านเราในอดีต มีพื้นที่กว้างขวางมากมาย ไปถึงเขาพนมกาวบ้านยางสามต้นไปติดเขตอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นู่น ต่อมาเมื่อทางราชการจัดเป็นการปกครองเป็นตำบลอำเภอจังหวัดขึ้น หลายหมู่บ้านในถิ่นนี้รวมกันเข้าก็ตั้งชื่อว่าตำบลหัวดง โดยเอานามของหมู่บ้านนั้นมาตั้งเป็นชื่อ ผู้ที่ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลหัวดงตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้มี15คน คนที่หนึ่งคือนายหลัง แตงเทศทอง คนที่สอง นายโตโรจนันท์ คนที่สามนายจุ้ยแตงเทศทอง คนที่สี่นายพลอยมีอิสระ ขุนเด่นหัวดง คนที่ห้า นายยิ้มสุวรรณเทศ คนที่หก นายสำเภาสดศรี คนที่เจ็ดนายสวงผู้เจริญ คนที่แปดนายพดุง จิราพร คนที่เก้านายวิสารภัทรประสิทธิ์ คนที่10นายสนิทศรีอุดมพงศ์ คนที่11นายวิรัตภัทรประสิทธิ์ คนที่12นายประวัติภัทรประสิทธิ์ คนที่13นายหิรัญคัชมาศ คนที่14นายสุชินทูบเงิน คนที่15นางสุขสันต์ภัทรประสิทธิ์ เดิมที่คนหัวดงนอกจากจะทำไร่ทำนากันตามสภาพแล้ว คนในตลาดส่วนใหญ่ก็มีอาชีพค้าขาย ต้องบอกว่าตลาดหัวดงน่ะเป็นตลาดการค้าที่รุ่งเรืองที่หนึ่ง การคมนาคมส่วนใหญ่ ใช้ทางน้ำ มีเรือขนส่งสินค้ามามากมายมาซื้อมาขายกันในตลาดบ้านเรา คนที่อยู่แถวบ้านดอนก็จะมาซื้อขายกันที่ตลาดหัวดงนี่แหละ จนกระทั่งทางการเขาสร้างถนนเชื่อมต่อเข้าออกหลายที่หลายสาย ไอ้สิ่งที่คิดว่าดีมันก็กลับกลายไป จากการใช้เรือก็เปลี่ยนมาใช้รถ ก็เริ่มหาหนทางที่จะไปซื้อไปขายกันที่อื่นคนมีสตังก็เริ่มส่งลูกส่งเต้าไปเรียนนอกพื้นที่รุ่นแล้วรุ่นเล่า จนทำให้ปัจจุบัน ตลาดหัวดง ก็เหลือแต่คนแก่ คนเฒ่า บ้านช่องร้านโรงก็ปิดอย่างที่เห็นนี่แหละ คนที่มาหัวดง มักประทับใจในน้ำใจของคนหัวดงในการต้อนรับขับสู้ด้วยอัธยาศัยไมตรี ยิ้มแย้มแจ่มใส และทุกคนที่พบเห็นก็จะประทับใจ เมื่อลงจากสถานีรถไฟจะเข้าตลาด มันก็จะผ่านสะพานไม้ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของหัวดงเลย คือสะพานหัวดงนฤมิต ซึ่งปัจจุบันนี้ ไม่มีอีกแล้ว
ลุงครับลุงครับ ผมมองไปทางฝั่งขโนนเห็นวัดหัวดง ผมเลยนึกถึงพระคุณเจ้า ผมทราบว่าบ้านเราเนี่ยก็มีพระที่มีชื่อเสียงใช่ไหมครับลุง ลุงช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ทางด้านพระคุณเจ้าที่มีชื่อเสียงของบ้านเราก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลายองค์ที่เคยมาอยู่ที่วัดหัวดง หลวงพ่อพิษศิษย์หลวงพ่อเงินนามเดิมของท่านคือพิษขมินทกูล เกิดที่บ้านบางเพียนหมู่ 4 ตำบลขมังอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร อุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. 2440 ณ พัทธสีมาวัดบึงตะโกนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ท่านศึกษาบวชเรียนอันวิชาประกอบไปด้วยศิลปะวิทยาเช่นวิชาสมถะ และวิปัสสนา วิชาอาคมตลอดจนถึงคุณไสย วิชาแพทย์แผนโบราณด้วยความมานะพยายาม สามารถในการงานหลายอย่าง จึงจำเป็นจำพรรษาอยู่หลายวัดด้วยจิตใจอ่อนน้อมถ่อมตนทั้งกายวาจาใจ รับวิชาธรรมะต่างๆจากครูบาอาจารย์ด้วยใจมั่นจนเป็นพระซึ่งเป็นที่เชิดชูบูชาของมหาชนหลายจังหวัด ท่านมีบุญบารมีมากมาย เป็นผู้มักน้อยสันโดษไม่สะสมเงินทองใดๆทั้งสิ้น แต่กระนั้น ก็ยังมีหลักฐานปรากฏว่าท่านได้สร้างพระอุโบสถถึง5หลัง คือวัดขมัง วัดดงปะคำใต้หรือวัดใหม่คำวัน วัดบึงตะโกน วัดสามขา แล้วก็วัดหัวดงบ้านเรา หลวงพ่อบุญธรรมรส ชุติธรรมโม อดีตเจ้าวาดวัดหัวดงอดีตเจ้าคณะตำบลหัวดง ขมังเขตหนึ่ง ผู้สร้างเรือไกลทอง หลวงพ่อบุญธรรมเกิดที่หมู่3ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ อุปสมบทเป็นภิกษุณวัดดงป่าคำตำบลดงป่าคำอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร เมื่ออุปสมบทแล้ว ก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดราช ตำบลวังเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ต่อมาเมื่อปี 2479 ได้ย้ายสำนักมาอยู่ที่วัดท่าหลวงเพื่อศึกษาปริยธรรม อยู่จำพรรษาวัดท่าหลวงได้1 ปี จึงขอย้าย มาสำนักอยู่ที่วัดหัวดง ในปี 2480 และได้จำพรรษาจนมรณภาพ ซึ่งก่อนหน้านี้ ปี 2485 ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวดง ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวดงนี้เอง ได้ก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหัวดงมากมายหลายอย่าง จนอาจจะกล่าวได้ว่า วัดหัวดงที่ท่านเห็นในปัจจุบันนี้เกือบจะทั้งหมดก็มาจากหลวงพ่อบุญธรรมรส และที่สำคัญ หลวงพ่อบุญธรรมรสนี่แหละ คือหัวเรี่ยวหัวแรงขุดเรือยาวขึ้นมาลำหนึ่ง และเรือลำนั้นก็คือเรือไกรทอง หลวงพ่อประสิทธิ์สุชีโว อดีตเจ้าอาวาสวัดหัวดง รองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร ท่านเป็นคนตำบลวังจิกอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร อุปสมบทณพัทธสีมาวัดดอกไม้ตำบลประสุข อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าคณะตำบลหัวดงขมัง เป็นเจ้าอาวาสวัดหัวดง เป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองพิจิตรเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเป็นพระ วิญญาธิการประจำจังหวัดพิจิตร เป็นกรรมการจัดตั้งวิทยุชุมชนในจังหวัดพิจิตร ได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรรองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรในราชทินนามคือ พระครูพิสิทธิ์ธรรมโกศล และได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นพระราชาคณะรองเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรในราชทินนามที่พระสุทัศน์ศรีมุนีวงศ์ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 21 เมษายน ปี 2554 และเจ้าอาวาสวัดหัวดงองค์ปัจจุบันก็คือพระสมุวิรัตธรรมธีโร นี่แหละคือที่มาของพระคุณเจ้าของเรา ตำบลหัวดงเป็นตำบลเล็กๆที่มีคุณค่าในตัวเอง คุณรู้ไหม คนหัวดงบ้านเรา เติบโตร่ำรวยมียศถาบรรดาศักดิ์ที่คนทั้งประเทศเขารับรู้กันมากมายหลายคน อาทิเช่น ขุนเด่นหัวดง หรือในพลอยมีอิสระ ซึ่งถือว่าเป็นกำนันที่คนรู้จักกันมากคนหนึ่งทีเดียว นายวิรัต ภัทรประสิทธิ์กำนันตำบลหัวดงคนปัจจุบันซึ่งเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดพิจิตร นายเฉลียวอยู่วิทยาที่พวกเราทุกคนรู้จักกันดีรู้จักกันทั่วไปในนามของนายห้างกระทิงแดง เดิมท่านก็ไม่ใช่คนมั่งมีอะไรหรอก จนกระทั่งมีโอกาสไปเป็นเซลล์ขายยา พอมีเงินมีทองขึ้นมาบ้างก็เลยตั้งบริษัทยาขึ้นมาเองที่พวกเรารู้จักกันดี นั่นก็คือบริษัท TC ไมซิน ต่อมาท่านก็ตั้งบริษัทเครื่องดื่มบำรุงกำลังขึ้นมา คือบริษัทกระทิงแดง โด่งดังขายดีไปทั่วประเทศจนไปเปิดตลาดการค้าต่างประเทศกับชาวต่างชาติ โดยใช้ชื่อว่า Red Bull ร่ำรวยเป็นระดับต้นๆของประเทศไทยและระดับโลก ท่านก็ไม่เคยลืมบ้านเกิดนะ ส่งงบประมาณมาพัฒนาวัดวาอารามของพิจิตรเสมอ ไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียนวัดท่าหลวง พระอุโบสถวัดท่าหลวงพระอารามหลวง วัดเขารูปช้างรวมไปถึงวัดหัวดงบ้านเราด้วย ตัวท่านเองนะไม่ค่อยได้มาพิจิตรหรอกแต่ลูกๆหลานๆของท่าน ก็คอยที่จะติดตามติดต่อกับคนพิจิตรเสมอ เสียดายนะ ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเร็วๆนี้เอง นายวิสารภัทรประสิทธิ์หรือกำนันยงคุณ คนนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้ดูแลบ้านสร้างความเจริญให้กับหัวดงมากมายจริงๆถนนเกือบทุกเส้นในเมืองนอกเมือง มาจากความคิดที่กว้างไกลของคุณวิสารภัทรประสิทธิ์หรือกำนันยงคุณ ซึ่งต่อมาภายหลัง ท่านก็มองว่าการเป็นกำนัน มันคงจะช่วยเหลือคนในพื้นที่ได้จำนวนจำกัด ท่านจึงผันตัวเองไปเป็นนักการเมืองระดับประเทศ เพื่อที่จะได้ประสานงานนำงบประมาณมาพัฒนาบ้านเราอย่างเต็มที่ ท่านจึงตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาชื่อว่า พรรคพัฒนาจังหวัด ส่งสสลงสมัคร2 คน คือตัวของท่านกับดร.ยุพาอุดมศักดิ์ปรากฏว่า เป็นพรรคที่ได้รับการเลือกตั้ง 100% ได้ทั้ง2 คน ความเจริญของหัวดงรวมทั้งจังหวัดพิจิตรของเราก็เริ่มต้นขึ้นมาหลายๆรูปแบบ นายสุเทพวสันติวงศ์ เดิมอาชีพรับราชการครู แล้วลาออกมาเป็นพนักงานธนาคาร จนก้าวหน้าเป็นถึงผู้จัดการธนาคาร ตำแหน่งสุดท้ายของท่านก็คือ รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงไทย แล้วจึงลาออกมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็ประสบความสำเร็จ นายประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์บุตรชายของนายวิสารภัทรประสิทธิ์ พูดถึงคนคนนี้แล้วคนพิจิตรทุกคนรู้จักทั้งนั้น ก่อนหน้านั้น ท่านเป็นนักธุรกิจชั้นแนวหน้าของประเทศไทยระดับต้นๆมีกิจการมากมาย จนวันหนึ่งท่านคิดว่า ตัวเองก็มีฐานะการงานที่มั่นคง มันน่าจะทำอะไรตอบแทนคนพิจิตรได้บ้างจึงลงสมัครสส แล้วก็ประสบความสำเร็จ คุณประดิษฐ์ ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรง ท่านเป็นสสของพิจิตรหลายสมัย และยังเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ท่านได้พัฒนาบ้านเมืองจังหวัดพิจิตร ท่านได้สร้างถนนหนทางสนามกีฬาจังหวัด ขุดลอดเป็นแก้มลิงขนาดใหญ่เขื่อนริมน้ำหลายที่ สะพานข้ามแม่น้ำหลายสะพาน คุณประดิษฐ์ถือว่าเป็นสสพิจิตรที่นำงบประมาณเข้ามาในจังหวัดพิจิตรมากมากที่สุดเลยทีเดียว นายวินัยภัทรประสิทธิ์ลูกชายเจ๊น้อยกับกำนันวิสารภัทรประสิทธิ์ ก่อนหน้านี้ก็ทำงานธนาคารพร้อมกับทำธุรกิจอื่นๆควบไปด้วย แต่ขณะเดียวกันในใจก็สนใจการเมืองด้วย คุณวินัยเองมักจะติดตามคุณประดิษฐ์พี่ชายไปในพื้นที่ต่างๆหลายๆพื้นที่แต่คนไม่ค่อยรู้จักกัน จนในที่สุด ก็ตัดสินใจลงสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือสวก็ประสบความสำเร็จ พอมีการเลือกตั้งใหม่ก็ลงสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส ก็สอบได้ เวลานี้ก็เป็นสสสมัยที่สองแล้ว นั่นถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของคนหัวดงอีกคนหนึ่ง
โอ้โห ลุงช้าง ลุงนี่จำอะไรต่อมิอะไรของบ้านเราได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ลุง ผมถามอีกอย่างหนึ่งนะครับลุง ว่าถ้าเราจะพูดคุยกับใครถึงบ้านเราหัวดงเนี่ย เราจะบอกเขาว่ายังไงดี เขาถึงจะนึกถึงได้แล้วก็รู้จักกันมากมาย
ถ้าจะพูดถึงหัวดงมันก็ต้องพูดถึงเรือไกรทอง ในอดีตมีการแข่งขันเรือยาวกัน แต่ก็แข่งกันเพียงภายในจังหวัดเท่านั้น ก็นำเอาเรือที่ใช้กันอยู่นั่นแหละเอามาแข่งขันกันอย่างสนุกสนาน แข่งกันแบบ2 คนบ้าง3 คนบ้าง เรือในจังหวัดเราเมื่อก่อนนี้มีเรือดังอยู่2 ลำเป็นเรือของหัวดงนี่แหละ ชื่อเรืออีเขียวอีแดง ไปแข่งที่ไหนสุดท้ายคู่ชิงชนะเลิศก็ต้องเป็นอีเขียวกับอีแดงนี่แหละ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาเรื่อย ต่อมาเมื่อมีการแข่งขัน เป็นที่นิยมกันทั่วๆไป บ้านหัวดงของเราก็ขุดเรือขึ้นมาหลายลำแต่พอไปแข่ง ก็จะแพ้เขาอยู่เรื่อยลำแล้วลำเล่า จนกระทั่งนายเลิศโพนามาศหนึ่งในบรมครูขุดเรือยาวแห่งบ้านหัวดง ปัจจุบันนี้อายุ 93 ปีแล้วนะ ด้วยสุขภาพที่ค่อนข้างดี วันนี้ช่างเลิศ คงมีความสุข กับงานแข่งขันเรือ ช่างเลิศเล่าให้ฟังว่า เรือสุดสาครของวัดหัวดงเรา ไปแพ้เรือหงทองวัดเกาะหงจังหวัดนครสวรรค์ประมาณเมื่อปี 2509 ต่อมาปี 2510 หลวงพ่อบุญธรรมรส จึงคิดว่าน่าจะมีเรือยาวขึ้นมาอีกสักลำในขั้นต้นคิดว่าจะไปแข่งขันในจังหวัดที่เราเรียกกันว่า เมืองชาละวัน เมื่อขุดเรือเสร็จ หลวงพ่อก็คิดชื่อเรือ ว่าชื่ออะไรดีนะ ถ้าจะปราบเรือในเมืองชาละวัน มันต้องใช้ชื่อว่า ไกรทอง เรือไกรทองในขณะนั้น มี38ฝีพาย พอไปแข่งขันกับเรือหงทองซึ่งมี48ฝีพายก็แพ้เขามาอีก นายสนิทศรีอุดมพงศ์ก็เลยร่วมกับคนหัวดงขุดเรือลำใหม่ขึ้นมาอีก มาคราวนี้ขนาด52ฝีพาย คำว่า52ซึ่งมาจากเครื่องบิน B-52 ในสมัยนั้นล่ะ แล้วตั้งชื่อเป็นมงคลนามว่าเรือสอนทอง เพื่อเป็นเคล็ด ตัดไม้ข่มนาม ว่าเอาสอนทองไปยิงหงทอง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จดังหวัง ชื่อของช่างเลิศโพนามาศคนหัวดงบ้านเราก็โด่งดังไปทั่วประเทศ ส่วนเรือไกรทอง ก็ตะเวนแข่งขันไปตามวัดต่างๆในจังหวัดและต่างจังหวัดในระดับฝีพายพอๆกัน ก็ปราบเรือทุกลำได้อย่างน่าชื่นชม คนหัวดงคนพิจิตรเริ่มรู้จักเรือไกรทอง จากนั้นก็เริ่มออกตะเวนแข่งขัน ตามวัดตามจังหวัดอื่นๆได้รับรางวัลชนะเลิศเกือบทุกสนาม และก็เป็นเกียรติประวัติที่น่ายกย่องก็คือ เรือไกรทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศครองถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว3 ปีซ้อน จังหวัดพิจิตร คนหัวดงตื่นเต้นดีใจมักจะแห่ไปชมไปเชียร์กันทุกสนามที่เรือไกรทองลงแข่งขัน และจะดีใจอย่างสุดตัว เมื่อโฆษกในสนามประกาศว่าเรือที่ได้รับรางวัลชนะเลิศคือเรือไกรทอง ชื่อเสียงของเรือไกรทองดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศ ทำให้คนรู้จักตำบลหัวดงจังหวัดพิจิตรของเรามากยิ่งขึ้น และทุกครั้งที่เรือไกรทองชนะแล้วเดินทางกลับมาถึงจะมีการเฉลิมฉลองกันอย่างเต็มที่
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา คำว่าไทย ซึ้งใจเพราะใช่ทาสเขา ด้วยพระบารมีล้นเกล้า คุ้มเราร่มเย็นสุขสันต์ ทุ่งทิพย์ ฟ้าคลิบทอง ริ้วแดดส่องสดใส งามจับใจมิใช่ฝัน ปวงสตรี สมเป็นสีชาติเชิดชัน ดอกไม้ชาติไทยยึดมั่น หอมทุกวันระบือไกล บุญนำพา กลับมาถึงถิ่น สุดกายลงจูบดิน ไม่ทวิน อายใคร หัวใจฉัน ใครรับฝากเอาไว้ จากกันแสนไกล ยังเก็บไว้หรือเปล่า เมฆจ้า ฉันว่าเวใจ ขอว่าหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปยังบ้านเขา จงหยุดพัก แล้วครวญรักฝากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตาย เมฆจ้า ฉันว่าเวใจ ขอว่าหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปยังบ้านเขา จงหยุดพัก แล้วครวญรักฝากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตาย ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตาย ดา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 